Apa yang tak ada? Aduh, apa? Aduh, apa? Aduh, apa? apa? Aduh, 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 apa? lah? apa? Aduh, apa? Aduh, นอนก่อนเอาต้นั้นบ่ฮะอันนี้บ่เกี้ยงเกี้ยงพอดีวะหรืออยากเป็นขยันหนีบจับไปหันไปหนีเฮ้ย กินมีแต่ปีกปกัมหูร์สมปตองเลยกะมุกไข่ปลาสมอนไข่ปลาสมอนแม่ที่จะเอาวรราวานไหมเนาะเอาแม่แเลยสมมีแต่เดียว์เลยสม